อันนี้จะเป็น
เราก็
ตัวสินค้านะครับ
ได้ค่ะเพราะว่าแอดมินเองก็ซื้อไปใช้เหมือนกัน
ไม่มีตำหนิไม่มีรอยบุบ
เวลาเอาไว้ไปต่างจังหวัดที่ต้องเดินทางไกลยาวนาน
รอยแตกนะครับ นี่เป็นหน้าจอ
ให้ลูกนอนด้านหลังใช่ไหมคะ
นี่เป็นสายกล้องนะครับ นี่เป็น memory card
รวมกันแล้วเกิน 160กิโลไหมคะลูกค้า
แล้วก็สายชาร์จนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ
ได้ค่ะคุณลูกค้า
อันนี้จะเอาไว้
ไม่เกินขึ้น100เลย
แยงท่อนะครับ แถมอุปกรณ์ที่เขาแถมมา
ค่ะ
วิธีใส่ก็ใส่ด้านหลังนะครับ
ไม่เล็กนะคะลูกค้ากระดานค่อนข้างแข็งแรงค่ะคุณลูกค้าเพราะว่าเขาออกแบบมาเอาไว้สำหรับรองรับในการนอน อยู่แล้วแต่แบบว่าก็คือเราแบบนอนเนาะพอเวลาเมื่อยเนี่ยก็เอาเกี่ยวแล้วก็นอน เราไม่ได้ไปกระโดดกระเด้งไม่ได้ไปกระทงกระแทกอะไรอยู่แล้วอย่างนั้นนะคะการที่จะ
แล้ว
หักหรือว่าขาดเนี่ยค่ะ
กด ปุ่มเปิดค้างไว้นะฮะ
ก็จะมีสิทธิ์น้อยมากเพราะว่าเราแค่นอนเฉยๆพอเราตื่นมาแล้วก็
นี่
สามารถเก็บ
เป็น
ที่ห้อยแบบฝาด้านหน้ากับคนนั่งข้างหลัง
ปุ่มเลือกไฟล์วิดีโอนะครับแต่นี้เราไม่ได้ใส่เมมเลยดูไม่ได้นะครับ
ก็พับเก็บได้แล้วก็นั่งเบาะได้ตาม
เมนูการตั้งค่าต่างๆ ความชัดภาษา
ใช่เขาออกแบบมาสำหรับรองรับเลยแบบนี้โดยตรงค่ะคุณลูกค้ามันในเรื่องของการ
นะครับ ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่ม
ขาดหรือว่าการหักแบบนี้ค่ะค่อนข้างยาก
เพิ่ม ไฟนะฮะ เพิ่มได้3ระดับนะครับ แล้วก็ปิดนะฮะ อันนี้จะเป็นปุ่มถ่ายรูปนะครับ แต่เราไม่ได้ใส่ memory card นะครับเลยยังไม่สามารถถ่ายได้
อ่าใช่ค่ะแบบเนี้ยมันดีตรงที่เวลาลูกค้า
อันนี้เป็นปุ่มถ่ายวิดีโอนะครับ
ไม่ใช้งานแล้วพับเก็บเอาไว้ได้ปีต่อๆไปก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมแล้วก็ทำความสะอาดง่าย
กล้องก็ใช้งานได้ปกตินะฮะ
แล้วก็ไม่แตกไม่หักง่าย
เช็คสินค้าเรียบร้อยครับ พร้อมจะส่งครับ